สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แดมมิทีนะฮะวันนี้อยู่ช่วง racing เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะพาทุกๆคนนะฮะ ออกเดินทางไปเที่ยวงานยิปซี นะครับ festival ที่ระยองจังหวัดระยองนะครับ เพราะว่างานนี้เนี่ย จะเป็นเหมือนงานรวมพลนะครับ คนที่ขี่มอไซค์นะครับ รูปแบบต่างๆ แต่งานเนี่ยเขาจะเน้นไปทางรถ custom นะฮะ ที่ชายหาดที่ระยองนั่นเองนะครับ จะมีกิจกรรมอะไรมากมายนะครับ ให้เราได้ ไปดูไปเล่นกันนะฮะวันนี้ผมก็จะเดินทางด้วยเจ้า Yamaha Tenere 700 คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันว่าเฮ้ย รถวิบากหน้าตาแบบนี้ โช้คสูงๆแบบนี้นะครับ ช่วงล่างสูงๆแบบนี้ ยางเป็นยางลายแบบนี้นะฮะ จะสามารถขับขี่ได้ดีแค่ไหน ในทางดำนะฮะทางดำก็คือทางที่เป็นถนนปกติแบบนี้นะครับ เพราะปกติเนี่ยรถแบบเนี้ยเขาออกแบบมาให้วิ่ง บนทางฝุ่นนะครับ เข้าป่าซะมากกว่า adventure ซะมากกว่า แต่วันนี้นะครับผมไม่ใช่สายเข้าป่า ฉะนั้นผมจะพาเจ้า T7 นะเรียกสั้นว่า T7 นะครับ มาลุยทางดำถนนทั่วไปบ้างว่า จะเอาอยู่ไหม feeling การขับขี่จะเป็นยังไงบ้าง การเดินทางต่างจังหวัดวันนี้ประมาณเกือบๆ200 กิโลเนี่ย <laughs> จะเมื่อยล้าแค่ไหนนะครับจะปะทะลมสู้ลมไหวไหมนะฮะ การขับขี่จะสนุกสนานแค่ไหนช่วงล่างจะดีแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันนะฮะพาทุกคน คุณจะตื่นเต้นแล้วเนี่ย ไปฮะ มาฟังเสียงเครื่องของเจ้าเทเนเร่กัน โอ้โห เงียบกริบ เงียบกริบกริบ ไปทุกคน ก่อนขึ้นรถสูงนะครับ ให้นี่ หักแฮนด์มาทางขวาก่อนนะฮะ เพราะว่าพอเราก้าวขึ้นรถเนี่ย รถมันจะได้ ทรงตัวขึ้นไปได้เลยนะฮะนี่ขึ้นง่ายด้วย แล้วก็รถมันจะเทมาทางขวาเลย ให้เอาเท้ามารอพักไว้ข้างขวาใส่ขาหน้าข้างซ้ายขึ้น นะครับ ใส่เกียร์ แล้วค่อยขยับเท้ามาข้างซ้ายใหม่ นะครับ สไลด์ก้นมาทางซ้าย เพื่อให้เท้าเนี่ยลงวางเต็มพื้น เท้าขวานะฮะ เท้าขวา standby หลุมเท้าซ้าย แล้วก็เหยียบเบรกไว้นะฮะ ไปครับวันนี้เราก็ มีผู้ร่วมอุดมการณ์อีก หลายคันเลยเดี๋ยวผมพาไปแนะนำทุกคน สำหรับคันแรกเนี่ย มาถึงแล้วเรียบร้อยนะฮะก็จะเป็น คุณบอมนะฮะ ในกลุ่มโอเวอร์เฟรนของเรานั่นเอง ใครบอก MT คือ Master of Torque ไม่จริงฮะผมว่า Tenere นี่แม่ง torque หนักกว่าเยอะเลยอะ นี่นะเราเจอแล้วครับสมาชิกของเรา คุณบอม MT09 ฮะบอมโอเวอร์เฟรน นี่นะพอจอดรถแต่ละทีนี่ ต้องแบบตั้งหลักเท้าดีๆนะว่าจะเอาข้างไหนลง จะได้ลงน้ำหนักไม่ถูกนะครับสวัสดีครับ ไปลุย น่ารักมากมารอ ไปฮะจุดหมายแรกของเรานะครับที่จะไปรวมพลก็คือปั๊มปตทนะฮะขาออกบางนาตราดกิโลเมตรที่16นะฮะ ทุกคนฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มปตทนะฮะ ถนนบางนาตราดขาออกนะครับกิโลเมตรที่16นะฮะนัดเจอที่ร้านอเมซอนนะครับเพื่อเดินทางต่อ ไปเดี๋ยวไปรอ ฮะ ป่าเดี๋ยวรอพักพวกกัน เป็นไงบ้างขี่ตามเทเล่สวัสดีครับคุณบอม เดี๋ยวคุณบอมจะมีช่องด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาฝากช่อง FC ด้วยนะ
ได้ครับ
เป็นไงขี่ตาม T7 ดูสนุกไหม
ขี่ตาม T7 เร็วกว่าที่คิดตามแทบไม่ทัน
จริงเหรอ เหรอ
จริง
เมื่อกี้ไฮเวย์ไอ้รันเวย์มาอยู่มัน200
ได้ถึง200เลยเหรอ
200
โอ้
เสียนิดเดียว197 198มาเนี่ย
เร็วเอาเรื่องนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
นี่อยู่กับพี่ต้อมครับพี่ต้อมวันนี้ MT09 ตัวใหม่เหมือนกันสีดำ มี2สีเลยวันนี้
มาเจอกันแล้ว
อันนี้พี่บอมครับนี่พี่บอม
จำได้
มาแล้วอีกหนึ่งลาหม้อ R1M ครับผมลายกันดั้มนั้นนะครับโอ้โห ตื่นสายแต่มาเร็วว่ะ ตี 5:30นะโทรไปปลุกมันนะ โอ้6:30มันถึงแล้วมาจากรามอินทรานะ รถก็กันดั้มหมวกก็กันดั้มโอ้โห สุดจัด เออไอ้เหี้ยลงมาเข็นเถอะง่ายกว่าเยอะเลย อ้าวฮะ ดัช สวัสดีครับ R1M โอ้โห กันดั้มก็มา
ไหนอาวันครับไหนอาวันคือหลอกผมใช่ไหมเนี่ย
กูหลอก
โอ้
มึงปวดหลังคนเดียวพอวันเนี้ย
สภาพผมกลับไปแล้ว
เฮ้ดูครับว่ารถคันไหนขายดีสุด นี่ดูไหมไง Tenere ครับ Tenere มีคนมาขอถ่ายรูปนะครับ นี่ดูเป็นไง ดูด้วยรถคันไหนขายดีสุดดูโอ้โห นึกว่าอยู่งานมอเตอร์โชว์แล้วกันครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับตามสบายครับตามสบายครับ
คนละคันได้ไหม
<laughs> ได้เลยครับคนละคันเลยคนละคันเลยไปเข้าคนละคันได้เลยครับ
อะไรเลย
นู้นสีแดงสีแดงได้เข้ากับชุด
โอเคอันไหนก็ได้เข้าไปเลยโอ้ดีงานดีงานถ่ายหมดเลย
<laughs> ขึ้นได้ครับขึ้นได้ขึ้นได้ ระวังล้มก็พอ ขอถ่ายรูปพิตตี้ครับขอถ่ายรูปพิตตี้ <laughs> มีขอถ่ายรูปพิตตี้ครับ
1 2 3 ทีหนึ่งลูกแถม1 2เรียบร้อยค่ะ
คิดว่าเป็นพิตตี้อยู่มอเตอร์โชว์ <laughs> โอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแล้ว ต้องมีค่าตัวแล้วถ้าอย่างเงี้ยถ้ามีจับมือเนี่ย ต้องมี500แล้วกันนะ <laughs> ครับเดินทางปลอดภัยนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ พร้อมเดินทางครับทุกคนออกจากจุดแรกนะครับอเมซอนบางนาตราดกม.16 ฮะวันนี้ก็อยู่กันทั้งหมดนะครับกับ MT-09 ตัวใหม่นะฮะ พี่ต้อมคุณบอมนะครับ R1M น้องดัต Tenere 700 ครับผมเองครับพี่พัด XSR 900 นะฮะ แบงค์เนียนปะเนี่ย เนียนปะเนี่ยรถใครเนี่ย
ไม่รู้ยืมเข้ามา
ยืมเข้ามา X-Max นะครับแล้วก็ MT-09 นะฮะ อันนี้แก๊งเราฮะ Overfriend นะครับพร้อมเดินทางนะครับผม ไปลุย
เติมมันอยู่
เอาเหรอ นี่นะนี่ถ้าสนิทนะโดนด่าแล้วเนี่ย
ปิดกล้องก่อนนะ
ไม่ปิด
เดี๋ยวให้ MT15 เขาเป็นคนนำไป
เดี๋ยวปิดท้ายให้ จะได้ถ่ายด้วย
ดูน้ำมันเนี่ย
<laughs> กูไม่วนให้มึงนะรอบเนี้ย ไม่เติมน้ำมันกูไม่วนให้มึงนะ
น้ำมันอยู่บนถังเลย เอ้ยแลกกัน
ไอ้ดัดเห็นไหม ได้ไหมมุมกล้องได้ไหม
ได้
จะได้ล็อกเลย ไปฮะทุกคนพร้อมลุย อ้าวตามติด <laughs> อะไร ไป เดินทางสู่จุดที่2ฮะปั๊มปตท. บายพาสชลบุรีนั่นเองนะครับ โอ้โห X-Max มันหล่อจริงๆ ตอนหน้าตึงๆด้วยขี่ X-Max ตัวใหม่ โอ้โห ไม่ล้างล้อให้กูเลยนะล้อหลังอะดำทีนะ
โอ้ยืมมาขี่อย่างเดียวไม่ได้ยืมมาล้าง
เร็วมาก ไปฮะทุกคน ลุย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  ครั้งแรกกับ รถสไตล์วิบากนะฮะกับเจ้า Tenere 700 กับผมเองนะเป็นครั้งแรกที่ได้ขี่รถวิบากแนวนี้นะทุกคน ขี่ครั้งแรกก็ออกต่างจังหวัดเลยสุดยอด โอ้โห เลี้ยวโค้งแบบ นิ่งมาก รถสูงมันทำให้แบบว่าเทรถง่ายมากอะทุกคน แค่เอียงนิดเดียวแบบรถมันก็พับลงแล้ว ชอบฟีลลิ่งมาก ต้องขออภัยขามานะฮะเพราะว่าผมไม่ได้ปรับมุมกล้องนะครับ คิดว่ามันจะมองเห็นนะไม่ได้เช็คก่อนเมื่อเช้ารีบนะครับตอนนี้ก็ปรับมาเป็นมุมกล้องที่ ค่อนข้างน่าจะดีขึ้นแล้วนะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับกับมุมกล้องเมื่อเช้าที่ ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ มาดูกัน ยาวแล้วกันนี้ มุ่งหน้าเข้าสู่เส้นบางนาตราดขาออกฮะ จุดหมายต่อไปฮะปั๊มปตท.ชลบุรีฮะเส้นบายพาสครับ ร้อยฮะทุกคนขอเดินทางต่อครับ สมาชิกแล้วเรียบร้อย โอ้โหแต่นี่ก็หล่อจริงๆนะ ดูทางเข้าดูทางเข้า วันนี้เราจะมาแก้แค้นถนนบางนาตราดกันทุกคน จากการเก็บกดที่ขี่รถคันไหนมาก็ตามจะเจอถนนเส้นนี้เล่นงานทุกรอบนะฮะไม่ว่าจะเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นเนินเป็นร่องถนนเป็นอะไรก็ตามที่มันทำให้เราจุกนะครับ รอบนี้เราก็มาแก้แค้นกันด้วยเจ้า V7 นะฮะวันนี้ผมจะไม่หลบหลุมวันนี้ผมจะไม่ยกคันเร่งนะครับบิดใส่ไปเลยคอสะพานหลุมเนินอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใส่แม่งไปเลยวันนี้มาแก้แค้นโดยเฉพาะฮะ แค้นมานานกับถนนเส้นนี้ครับไม่เคยขี่อย่างมีความสุขเลยวันนี้เราก็จะมา รูดหลุมเส้นบางนาตราดกันทุกคน กันครับหมู กันครับหมู แม่ มีจะออก เฮ้ยเอ็กซ์ การทำไม่ดีแค่ไหนก็เลย เจ็บเอาอยู่ อากาศโคตรชอบ ไปได้เสียตังค์ซื้ออีกคันว่ะ เสียตังค์จริงเนี่ยทีเจ็ดเนี่ยมาเสียตังค์จริงได้บอกเลย โคตรน่าขี่โคตรน่าใช้โคตรน่ามีติดบ้านไว้ทุกคนบอกเลยทีเจ็ดไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ การเข้าโค้งก็ไม่ได้แย่เลยนะเข้าโค้งได้แบบเหมือนรถทั่วๆไปเลยนะครับ จุดหมายที่2ของเราครับปั๊มปตท.นะฮะ เส้นบายพาสนั่นเอง แวะรวมขบวนกับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็จะได้เคลื่อนขบวนไปพร้อมๆกันนะ ไม่รู้เสียงจะได้ยินดีหรือเปล่านะเพราะว่าไม่ได้ต่อไมค์นะครับต้องขออภัยด้วยเรื่องเสียงแล้วรอบหน้าจะแก้ไขปรับปรุงให้เด้ออย่าเพิ่งด่ากันเด้อ คอมเมนต์ได้ติชมได้นะฮะ แต่อย่าด่ากันแรงนะเดี๋ยวงอนไม่ทำคลิปให้ดูเลยนะ ขี่ชิลมากๆขี่ชิลมากๆ เฮ้ยยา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  เรียบร้อยฮะทุกคนจอดรถแล้วอยู่ที่ปั๊มปตทนะครับอย่างที่บอก นี่ฮะผู้ร่วมขบวนของเรานะครับวันนี้ ตอนนี้ก็มีทั้งหมดประมาณกี่คันได้วะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คันพอดีเลยทุกคนเป็นไงบ้าง
ครับ
เป็นไงบ้างเมื่อยไหม
เมื่อยเมื่อยมาก
สบายมาก เมื่อกี้
แหมนั่งชิวเลยนะเราเลยอ่ะ
มีหลุมไหม เมื่อกี้มีหลุมไหม
โอ้โหเต็มเลย
เมื่อกี้ขี่มาไม่มีหลุมเลยเนาะ
จริงเหรอ
ปนาตาถนนดีมากเลย ไม่รู้สึกว่ามีหลุมเลยอ่ะ
นี่มาทริปเดียวกันปะเนี่ย
เนี่ยสบายมากเลย ดู
คือจะบอกว่าคุณของคุณดีกว่าว่างั้นรถคุณนี่
ไม่ผมไม่ได้พูดแบบนั้นแต่ว่าก็
อ๋อไม่ได้พูดแบบนั้น
450,000 เองก็ไม่แพง 450,000 เองไม่แพงหรอกนี่เท่าไหร่นะ
403,000 440,000
ว้าเพิ่ม10,000 เดียว ไม่เมื่อย
แรงด้วย
แรงด้วยไม่มีหลุมด้วยโอ้โหตายแล้ว
ไป turn ทันไหมใครรับ turn บ้าง
โอ้ยอย่าไปทำถึงขนาดนั้น อย่าไปทำถึงขนาดนั้น แต่ว่ามี gift voucher อีกนะ
ตีเกียว
มี gift voucher อีก 20,000 กว่านะ 28,000 นะ
โอ้ย
450,000 เองนะ
นี่คือผู้มาล้ม Master of Torque เลยบ้างงั้น
เดี๋ยวถาม X Max X Max เป็นไงบ้างครับ
อะไรครับ
X Max เป็นไงบ้างครับ
ปวดหลังแล้วนะ
โอ้โหปวดหลังคืออะไรเขาไม่รู้จัก
เห็นเขาขี่กันเรานั่งหลังตรงแล้วปวดหลัง
<laughs> ขอโทษครับขอโทษครับ
หิวกันไหมคะ
อะไรนะครับ
พี่หิวกันไหมคะ
ก็ได้ครับจะแวะก็ได้ไม่แวะก็ได้ครับแล้วแต่
อะไรก็ได้มันก็ได้ หนูอะอยากจะไปเขาชีจันทร์ก่อน คือบูธ yamaha คือมันมีคลาสเล็กเนาะของฝั่งคลาสเล็กอะ ฝั่งพี่แนนอ่ะฝั่งพี่แนนเขาจะ บูธพร้อมตอนเที่ยง เออเราไปเที่ยวกันก่อนทีนี้ก็อาจจะแต่เขามีอาหารให้แต่เราก็ไม่รู้ว่าเยอะน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะไรไม่ซีเรียสครับ
อาจจะแวะอะไรแบบใจต่ออยากแวะคาเฟ่แบบกินน้ำสักคนละแก้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเขาชีจันทร์ระหว่างคาเฟ่กับเขาชีจันทร์เนี่ยไม่รู้ว่า
ได้ ครับ
มีตรงไหนถึงก่อนหมายถึงว่าคาเฟ่นี้ยังไม่ได้หาแต่ปักหลักเราก็จะไปเขาชีจันทร์เพราะว่า
ได้นำไปเลยครับพวกผมตามอย่างเดียว
มันผ่านไปนี้หน่อยนึง
ได้หมดเลยครับ
พี่ขับเร็วขับช้าอะไรยังไงบอกได้
เอาตามที่สะดวกกันเลยครับ
ได้เพราะ
เร็วช้าพวกผมได้หมด
ปี15กลัวเดี๋ยวแบบไม่ทันไงตอนแรก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยากแวะไหนอยากกินอะไรอยากขี่เท่าไหร่ตามสบายเลย
ได้ ยังไม่หิวกันใช่ไหม
ตามสบายเลย
มีคาเฟ่ไหนนะมาหนูยังไม่ได้หาคาเฟ่หนูจะปักหลักเขาชีจันทร์แล้วเนี่ย คาเฟ่แถว
ปวดหลังคืออะไรไม่รู้จัก
พอรู้หาแป๊บ
คุณอยากขับ MT บ้างไหม
<laughs> ไม่เอาไม่เอาผมมีความสุขกับเทเนเร่มากกว่านี้ผมบอกเลย ต้องมีติดบ้านไว้
มันนิ่มมากเลยนะ
ไม่ติดละ
โอ้เห็นผมยืนป่ะ105ยืนกี่
แฟนมันกลัวพี่ๆจะร้อนกัน
<laughs> สบาย
น้ำได้
ทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเริ่มเดินทางต่อผมถ่ายดูนะไปตัดภาพไป